เพราะฟุตบอลไม่ใช่แค่เกม แต่มันคือลมหายใจ แมนยูสไตล์จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของปีศาจแดงแบบ Exclusive ทั้งวิเคราะห์ก่อนเกม หลังเกม และข่าววงในที่เร้าใจที่สุด หากเลือดในตัวคุณเป็นสีแดง ที่นี่คือบ้านของคุณ กดติดตามไว้ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความระทึกในโอลด์แทรฟฟอร์ด
เขาบอกลูกทีมแค่คำเดียว วันนี้เราไม่ต้องเก่งกว่า แค่ใจต้องใหญ่กว่า และตั้งแต่วินาทีนั้นแมนซิตี้ไม่เหมือนทีมเดิมอีกเลย นี่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ หรือแค่คืนเดียวที่โลกจำ ไปรับชมกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับ วันนี้เรามีข่าวร้อนๆจากพรีเมียร์ลีกมาฝากกัน เป็นเรื่องราวที่แฟนบอลปีศาจแดงต้องยิ้มแก้มปริ เพราะการเปลี่ยนแปลงภายใต้การคุมทีมของไมเคิลคาร์ริกในเกมนัดแรกนั้น ช่างน่าประทับใจเหลือเกิน เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้เปิดฉากขึ้นอย่างดุเดือดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การนำของไมเคิลคาร์ริกลงสนามพบกับคู่ปรับร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และผลการแข่งขันที่ออกมานั้นสร้างความประหลาดใจและเสียงเชียร์กึกก้องไปทั่วสนาม ปีศาจแดงสามารถเอาชนะเรือใบสีฟ้าไปได้ด้วยสกอร์ สองศูนย์ เก็บ สาม แต้มสำคัญ และเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้อย่างเต็มเปี่ยม คาร์ริกจัดทัพในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีไบรอัน เอมเบโมเป็นกองหน้าตัวเป้า บรูโน่ เฟอร์นันเดสลงเล่นในตำแหน่งเพลย์เมเกอร์หมายเลข สิบ ที่เขาถนัด ขนาบข้างด้วยอามัด เดียโล และแพทริก ดอกู ในตำแหน่งปีก ส่วนคู่กลางรับใช้คาเซมิโร่และคอบบี้ ไมนู แผงหลังประกอบด้วย ลุคชอ ดิโอโก ดาลอต ลิซานโดร มาร์ติเนซ และแฮร์รี่ แม็กควาย โดยมีเซเน่ แลมเมนส์เฝ้าเสา ในครึ่งแรก แมนเชสเตอร์ซิตี้ครองบอลได้มากกว่าตามคาด แต่โอกาสจะแจ้งกลับมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ในทางกลับกัน ยูไนเต็ดดูมีชีวิตชีวา เล่นกันอย่างเข้าขา และอาศัยจังหวะสวนกลับที่รวดเร็ว มีถึง สอง ประตูที่ถูก วี เอ อาร์ ริบคืนไปในครึ่งแรก เพราะล้ำหน้าไปเพียงไม่กี่นิ้ว แต่สิ่งนั้นเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นในครึ่งหลัง และแล้วในครึ่งหลัง ปีศาจแดงก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง พวกเขาสร้างโอกาสสำคัญได้ถึง หก ครั้ง และเปลี่ยนเป็น สอง ประตู ประตูแรกมาจากฝีเท้าของไบรอัน เอมเบโมที่จบสกอร์ได้อย่างเฉียบขาด นี่คือการสวนกลับแบบคลาสสิกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ บรูโน่ เฟอร์นันเดส ลากบอลขึ้นหน้าอย่างรวดเร็ว มีตัวเลือกทั้งสองด้าน ทั้งอามัดทั้งขวา และเอมเบโมทางซ้าย บรูโน่รอจนกระทั่งจวนจะถึงเขตอันตราย ก่อนจะแทงบอลทะลุช่องอย่างสมบูรณ์แบบ ไปให้เอมเบโมซึ่งยิงด้วยความเยือกเย็น ผ่านมือจานลุยจิ ดอนนารุมาเข้าไปตุงตะข่าย เป็นประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นี่คือฟอร์มการเล่นที่เราคุ้นเคยและคิดถึง มันทำให้รู้สึกเหมือนได้ดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเดิมกลับมาอีกครั้ง แฟนบอลฝั่งสแตรทฟอร์ดเอ็นส่งเสียงเชียร์อย่างกึกก้อง บรรยากาศในสนามเต็มไปด้วยพลังบวก แม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่อง ดี เอ็น เอ ของทีมมาบ้าง แต่ไม่มีอะไรจะมาบดบังชัยชนะอันยิ่งใหญ่ในศึกดาร์บี้แมตช์ครั้งนี้ได้ แทนที่จะส่งกองหลังลงสนาม คาริกกลับตัดสินใจส่งมาเตอุส คุนย่าลงมาในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้าย และไม่นานเขาก็สร้างความแตกต่างด้วยการทะลุทะลวงทางด้านขวา ก่อนจะครอสบอลด้านข้าง ไปให้แพทริก ดอกู ยิงเข้าไปทางเสาขวามือของดอนนารุมาทำให้สกอร์ขยับเป็น สองศูนย์ ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เมสันเมาท์เกือบทำประตูได้อีกครั้ง ทำให้สกอร์น่าจะเป็น สามศูนย์ แต่ก็ถูก วี เอ อาร์ ริบคืนไปอีกครั้ง เพราะล้ำหน้าไปเพียงเล็กน้อย อย่างไรก็ตาม สิ่งนี้ก็ไม่ได้ทำให้บรรยากาศในสนามลดน้อยลงแต่อย่างใด เป็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม และ สาม แต้มอันล้ำค่าสำหรับปีศาจแดง แต่ภารกิจต่อไปไม่ง่าย เพราะพวกเขาต้องบุกไปเยือนจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลในสุดสัปดาห์หน้าครับ คุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงภายใต้การคุมทีมของไมเคิลคาริกในนัดนี้ จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะพาทีมปีศาจแดง กลับมาลุ้นตำแหน่งท็อป โฟร์ได้หรือไม่ อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ
นี่คือจุดเริ่มต้นที่ไม่มีใครคาดคิด และเป็นชัยชนะที่แฟนบอลปีศาจแดงรอคอยมาแสนนานครับ ท่ามกลางวิกฤตที่ดูเหมือนจะหาทางออกไม่เจอ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การนำของหัวหน้าโค้ชคนใหม่ หน้าเก่าอย่างไมเคิลคาริก กลับสร้างปาฏิหาริย์ในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ครั้งที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ด้วยการเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดทุบเพื่อนบ้านผู้น่ารำคาญอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด สอง ประตูต่อศูนย์ ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเก็บ สาม แต้ม แต่มันคือการประกาศศักดิ์ศรีของทีมที่เพิ่งผ่านมรสุมการปลดรูเบน อโมริม และการคุมทีมชั่วคราวของดาเรนเฟลเชอร์ ที่ผลงานก่อนหน้านี้ไม่สู้ดีนัก แต่เพียงแค่ สาม วันหลังจากคาริกก้าวเข้ามารับไม้ต่อ เขากลับเสกให้ทีมกลายเป็นคนละทีม ในเกมนี้ยูไนเต็ดเล่นด้วยความมั่นใจที่ต่างออกไปครับ แม้ครึ่งแรกจะอึดอัด มีจังหวะลุ้นจากลูกโหม่งของแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ชนเสาอย่างจัง รวมถึงประตูที่ถูก วี เอ อาร์ ริบคืนไปหลายครั้ง แต่เสียงเชียร์ในโรงละครแห่งความฝันไม่เคยแผ่วลงเลย จนกระทั่งครึ่งหลัง ความเฉียบขาดก็มาถึง ไบรอัน เอมเบโม และแพทริก ดอกู กลายเป็นฝันร้ายของทัพเรือใบสีฟ้า เมื่อทั้งคู่กดคนละหนึ่งประตู ช่วยให้ยูไนเต็ดเก็บชัยชนะนัดแรกของปี สองพันยี่สิบหก ได้สำเร็จ หลังจากที่ก่อนหน้านี้แฟน ๆ ต้องทนช้ำใจกับการเสมอเบิร์นลีย์ ลีดส์ และตกรอบ เอฟ เอ คัพด้วยน้ำมือไบรตัน แต่ไฮไลท์ที่โลกต้องพูดถึงไม่ใช่แค่คนทำประตูครับ แต่มันคือเกมรับระดับ masterpiece คาริกเลือกไว้วางใจคู่หูในตำนานอย่างแม็กไวร์และลิซานโดร มาร์ติเนส โดยเฉพาะเดอะบุชเชอร์ลิซานโดร มาร์ติเนส ที่พิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งว่าส่วนสูงไม่ใช่ปัญหา เขาสยบเออร์ลิงฮาแลนด์ดาวยิงที่อันตรายที่สุดในพรีเมียร์ลีกจนเล่นไม่ออก แทบไม่มีโอกาสง้างเท้าสับไกลเลยแม้แต่น้อย ผลงานชิ้นนี้ถือเป็นการตบหน้าเหล่านักวิจารณ์และตำนานรุ่นพี่อย่างนิกกี้บัตและพอลสโกลส์ที่เคยปรามาสไว้ว่ามาร์ติเนสจะรับมือฮาแลนด์ไม่ได้ หลังจบเกม ลิซานโดร มาร์ติเนซได้ออกมาเปิดเผยความลับผ่าน Sky Sports ถึงสิ่งที่ไมเคิลคาร์ริกวัย สี่สิบห้า ปี พูดกับเหล่านักเตะก่อนลงสนามดาร์บี้แมตช์นัดนี้ มาร์ติเนซเล่าว่าคาร์ริกไม่ได้สั่งแผนการเล่นที่ซับซ้อนจนปวดหัว แต่เขาสั่งให้ทุกคนจงใช้พลังงานจากแฟนบอล คาร์ริกบอกว่าเมื่อไหร่ที่เราผนึกกำลังกับแฟนบอลในบ้านของเราเอง มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะแพ้ และวันนี้พวกเขาก็พิสูจน์แล้วว่าศักดิ์ศรีของปีศาจแดงคืออะไร ชัยชนะนัดนี้คือเชื้อไพลชั้นดีครับ เพราะสัปดาห์หน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีคิวต้องบุกไปเยือนอาร์เซนอลซึ่งจะเป็นบททดสอบที่แท้จริงว่าคาร์ริกเอฟเฟกจะพาทีมไปได้ไกลแค่ไหนในฤดูกาลนี้ จากผลงานการเปิดตัวที่ยอดเยี่ยม และการสยบฮาแลนด์ได้อย่างอยู่หมัดในนัดนี้ เพื่อนๆคิดว่าไมเคิลคาร์ริกคือคนที่ใช่สำหรับการคุมทีมระยะยาว เพื่อสร้างยุคสมัยใหม่ของยูไนเต็ดจริง ๆ หรือ เป็นเพียงแค่ผลกระทบช่วงโปรโมชั่นจากการเปลี่ยนโค้ชใหม่เท่านั้น คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยครับ วันนี้ไม่มีอะไรจะหวานหอมไปกว่าชัยชนะในแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์อีกแล้วครับ โอลด์แทรฟฟอร์ดแทบแตก เมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การนำทัพของไมเคิลคาร์ริกโชว์ฟอร์มดุ ทุบแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด สอง ประตูต่อศูนย์ แต่นอกจากสกอร์ที่น่าประทับใจแล้ว สิ่งที่ทุกคนพูดถึงกันทั้งโลก คือการคืนชีพของเจ้าหนูมหัศจรรย์ที่เกือบจะถูกลืมไปแล้ว คอบบี้ไมนู วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าคาร์ริกทำอย่างไรให้ปีศาจแดงกลับมามีเขี้ยวเล็บ และทำไมไมนูถึงกลายเป็นหัวใจสำคัญในชัยชนะครั้งนี้ เริ่มเกมมาหลายคนอาจจะกังวลครับ ว่าคาร์ริกจะรับมือเป๊ปยังไง แต่ผิดคาดครับยูไนเต็ดชุดนี้เล่นด้วยความมั่นใจ ครองเกมเหนือกว่าชัดเจน จนกระทั่งความสะใจมาเยือน เมื่อไบรอัน เอมเบอโมและแพทริก ดอกู ซัดคนละประตู พาปีศาจแดงทะยานนำ สองศูนย์ แม้สกอร์จะดูเหมือนห่างแค่ สอง ลูก แต่ในสนามต้องบอกว่าแมนซิตี้หาทางกลับไม่ถูกเลยครับยูไนเต็ดคุมเกมได้เบ็ดเสร็จ จนแกรี่เนวิลถึงกับต้องเอ่ยปากชมแผงมิดฟิลด์ที่เล่นได้อย่างไร้ที่ติ แกรี่เนวิลอาจจะเทใจให้ความเก๋าของคาเซมิโร่ที่คุมแดนกลางได้อยู่หมัด แต่สำหรับบอสใหญ่อย่างไมเคิลคาร์ริก เขารู้ดีครับว่าอาวุธลับที่แท้จริงคือใคร นั่นคือการส่งคอบบี้ไมนูลงสนามเป็นตัวจริงนัดแรกของฤดูกาลในลีกครับ ต้องย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับ ในยุคของรูเบนอโมริม ไมนูแทบจะเป็นส่วนเกิน เขาถูกดองจนข่าวลือเรื่องฟรีเอเย่นต์หรือการย้ายทีมในเดือนมกราคมหนาหูมาก แฟนบอลหลายคนใจเสียครับ ที่เห็นลูกหม้อคนสำคัญกำลังจะเดินจากไป แต่การมาถึงของคาร์ริกเปลี่ยนทุกอย่างครับ เขามองเห็นสิ่งที่อโมริมมองข้าม ไมนูในวัย ยี่สิบ ปี เล่นในเกมดาร์บี้เหมือนผ่านสนามมาเป็น สิบ ปีครับ เขาประสานงานกับคาเซมิโร่ได้อย่างไร้รอยต่อ จนฟาบริซิโอ โรมาโนต้องรีบรายงานคำพูดของคาร์ริคหลังจบเกมทันทีว่า คอบบี้ยอดเยี่ยมมากครับ เขาคือรากฐานสำคัญร่วมกับคาเซมิโร่ โดยมีลิชาและแฮร์รี่เป็นแกนหลักในแนวรับ ผมยอมรับว่ามันคือการเสี่ยงที่คำนวณมาแล้ว เพื่อดูว่าเขาจะผ่านบททดสอบนี้ได้ไหม และเขาก็ทำได้ จากนักเตะที่เกือบจะเดินตามรอยความล้มเหลว หรือถูกปล่อยตัวทิ้งไป วันนี้ไมนูพิสูจน์แล้วครับ ว่าตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางในโอลด์แทรฟฟอร์ดคือที่ของเขาอย่างแท้จริง ชัยชนะเหนือซิตี้ สองศูนย์ ไม่ใช่แค่การเก็บ สาม แต้ม แต่มันคือการประกาศก้องว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้คาร์ริคมีทิศทางที่ชัดเจน การกล้าใช้งานนักเตะที่ถูกลืมอย่างไมนู และการดึงศักยภาพสูงสุดของทีมออกมาทำให้ฤดูกาลที่เหลืออยู่นี้น่าติดตามแบบสุดๆครับ จากสถานการณ์ที่เกือบจะเสียเพชรเม็ดงามไปฟรีๆ ตอนนี้ไมนูพร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นมาเป็นตำนานบทใหม่ของสโมสร คุณคิดว่าการกลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งของคอบบี้ไมนู ภายใต้การคุมทีมของคาร์ริค จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาลุ้นพื้นที่ยุโรปอย่างเต็มตัวในฤดูกาลนี้ได้ไหม คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยครับ ผมรออ่านของทุกคนอยู่ และถ้าคุณชอบคอนเทนต์เจาะลึกข่าวสารแมนยูแบบเข้มข้นแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา กดแชร์ส่งต่อความสะใจนี้ให้เพื่อนๆได้ดู และที่สำคัญที่สุด กด subscribe พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวร้อนแรงรอบรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดครับ สำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องของเราให้เติบโตไปได้ไกลกว่าเดิม สามารถกดปุ่มจอย หรือสมัครสมาชิก เพื่อเข้าสู่ครอบครัวของเราได้เลยครับ มีสิทธิพิเศษรออยู่อีกเพียบ วันนี้ผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ